Accord เข้ามาใหม่นะครับ ไมล์137,000 กิโลนะครับ ตัวนี้เป็น 2.0 EL นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ ไม่ใช่ Navi Air นะ เป็น Dual Zone นะ ปุ่ม Push Start เกียร์อัตโนมัตินะครับเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวนะครับ เป็นรถบ้านนะเข้ามาใหม่ คันนี้รถเดิมๆเลยนะครับ เป็นรถบ้านซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับ คันนี้เป็นรถ 2 มือนะ เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดนะภายในเป็นสีดำนะภายในเป็นสีดำเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวรถนะครับโครงสร้างเดิมรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ดูนะ รถสวยๆแบบนี้นะ เห็นสติกเกอร์ไหมนะครับ เดิมนะครับ ดูนะ นี่เดิมสี สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้ผมมีรถบ้านเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถที่ต้องบอกว่าเป็น segment ที่ใหญ่นะและช่วงล่างดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะสำหรับ Honda Accord คันนี้เป็นปี 2013จด14 นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถสองมือ เป็นรถบ้านนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลนะครับตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ 465 ได้อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชม detail นะคันนี้ 465 ปี 13.14 ได้สีขาวยางใหม่นะครับล้อไม่มีเบียดนะครับ Accord เนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลาย gen พอสมควรนะครับ แต่ว่าช่วงล่างเขาดีดีมาตลอดนะครับคันนี้เข้ามาใหม่นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีตัว daytime แล้ว อันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น gen 7นะ น่าจะเป็น gen 7นะครับ ดีไซน์เขาจริงๆเขาออกมาถ้าเป็นปี 13 เนี่ย มันจะมาคลาสเดียวกับ Toyota Camry ที่เป็นตัวก่อนก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับนะเพราะฉะนั้นออปชันด้านในแล้วก็ช่วงล่างจะสูสีกันมากๆนะอันนี้ระบบส่องสว่างด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะดวงหลักนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงเป็นหลอดไส้แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีเหมือนตัว daytime อีกนะครับตัวนี้นะสีมีรู้สึกจะมีเก็บฝากระโปรงนิดนึงเพราะว่าฝากระโปรงมันด้านนะครับ มันก็ด้านตามการใช้งานนะครับ แล้วก็มีเก็บฝากระโปรงมาเฉยๆนะถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะชุดกันชนด้านหน้าแน่สนิทนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวธรรมดานะจะไม่ใช่ขาวมุกนะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าพอขัดสปาออกมาแล้วเนี่ยสีรถอะสะอาดนะครับ ไม่เหลืองไม่มีคราบไข่นะตัวนี้ก็จะเป็นดิส4ล้อนะครับนะตัวนี้นะเป็นดิส4ล้อนะครับล้อแม็กก็จะเป็น5รูร้อยนะครับ ยางก็จะเป็น 215 55 R17 นะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าตัว Honda Accord เนี่ยช่วงล่างจุดเด่นเขาคือช่วงล่างแล้วก็ที่นั่งนะเบาะที่นั่งไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังของ Accord เนี่ยเบาะถือว่าโอเคดีมากนะคันนี้ก็มีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะสเกิร์ตรอบคันติดมาให้นะครับกระจกบานหน้าเดิม นะครับกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงปลายกระจก นะครับคิ้วขอบประตูกันสาดจะเป็นโครเมียมนะครับติดฟิล์มเบอร์80นะครับเสา B จะเป็นสีดำ นะครับ นะให้ดูสีเต็มๆนะว่าคันนี้สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ เพราะว่ารถถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างง่ายนิดนึงถ้ารถแบบคนละสีกันแต่อันนี้คือเดิมหมดเลย 465,000 บาทดิสเบรก4ล้อสีสวย นะครับเลขไมล์แสนต้นๆนะครับ นะเป็นรถบ้านนะซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับราคาก็โทรมาพูดคุยกันได้ นะครับไฟท้ายด้านหลังเนี่ยเป็น LED นะยกเว้นตัวไฟถอยแล้วก็ ไฟเลี้ยวแค่นั้นเองนะจะเห็นได้เลยว่าดีไซน์ตัวไม่ว่าจะเป็น Gen 7 Gen 8 เนี่ย สวยนะ สวยมากนะดิสเบรก4ล้อนะครับยางเบิกใหม่นะครับผ้าบงผ้าเบรกเราจัดการให้หมดละ นะครับชุดกันชนด้านหลังก็แนบชิดแบบนี้เลย นะรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะดูนะ ชิดอย่างนี้เลย นะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับโลโก้ Accord โลโก้ iVTEC อยู่ครบนะคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเป็นรุ่น 2.0 EL นะ 2.0 EL นะครับตรง diffuser ก็จะเป็นสีดำตัดเส้นโครเมียมแล้วก็ มีปลายท่อมาให้ นะมีปลายท่อมาให้ นะครับจริงๆช่วงล่างของตัว Accord เนี่ยจะคล้ายๆ Camry เลยนะครับ นะรถสวยๆแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนปีกนก นะครับด้านหลัง เนาะ นะมันทำให้เวลารถตกหลุมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นเหมือนคานแข็งเวลามันยุบลงหมดแต่อันนี้มันยุบทีละข้าง แล้วมันทำให้ตัว balance ของตัวรถเนี่ยดีสำหรับรถเก๋ง ไซส์ใหญ่แล้วใช้ช่วงล่างแบบนี้ นะครับด้านหลังก็จะมี ducktail มาให้ มันมี ducktail มาให้ นะครับ สีสวยนะคันนี้นะตัวรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับเรารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้ว นะครับ 465,000 บาทนะรถสวยๆแบบนี้ถ้าใครสนใจนะหรืออยากได้เป็นเจ้าของก็ รีบโทรเข้ามาก่อนนะครับ 062-640-7776 นะครับตัวนี้ รู้สึกว่า เดี๋ยวผมเอากุญแจมาเปิด รู้สึกว่ามันจะมีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นะแล้วก็ตัวเบาะด้านในจะเป็นสีดำ จะเป็นสีดำ 2.0 EL เนี่ยมันจะมีทั้งตัว Navi แล้วก็ตัวธรรมดาแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ Navi นะมันเป็นหน้าจอทัชสกรีนปกติแสดงผลเป็นดิจิตอล นะครับแต่พวกระบบอำนวยความสะดวกที่เหมือน Camry ก็คือมีม่านข้างนิรภัยม่านหลังไฟฟ้าอันนี้มีให้ มีแอร์ด้านหลังให้เหมือน Camry 100% นะครับแต่ราคาเบากว่าแน่นอนนะครับปี 13.14 กระจกเดิมทุกบานแผงประตูเป็นสีดำนะครับสลับลายไม้นะครับแล้วก็มีตัวม่าน นะครับมีตัวม่านนิรภัยให้แบบนี้ นะครับนะตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะวิ่งยาวๆสบายเลยนะประตู นะเดิมแน่นอนดูมีพลาสติกอยู่ตรงนี้ นะครับดูโครงสร้างนะเป็นไง ตัวคีบยังอยู่เลยนะครับ รถถือว่าสวยมากนะถึงจะเป็นรถสองมือนะแต่ว่าพวกเบาะเนี่ยไม่ค่อยช้ำ นะไม่ค่อยช้ำ นะก็มีผ่านการใช้งานมาระดับหนึ่ง นะครับแต่ถือว่ารถอยู่ในโครงสร้างเดิมสมบูรณ์เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยยังเป็นหนังแท้เดิมโรงงานอยู่นะครับดูพวกตะเข็บด้ายต่างๆรอยเย็บ นะแล้วก็มีที่เท้าแขนมีอะไรให้เรียบร้อยนะตรงนี้ก็จะใหญ่หน่อย ตามสไตล์ Honda นะครับก็จะใหญ่นิดนึงนะ ตรงนี้ก็เปิดไปข้างหลังได้ แทบจะ เหมือน Camry 100%เลยนะคันนี้มีพรมกระดุมเข้ารูปมาให้เรียบร้อยนะภายในเป็นสีดำสลับลายไม้ นะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะเป็นเบาะหนังสีดำไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นะหน้าจอตรงกลางก็เป็นทัชสกรีนแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้นะครับระบบแอร์เป็น Dual Zone นะปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย นะครับกระจกเดิมนะครับแผงประตูสีดำพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะหุ้มลายไม้ให้ นะครับมือเปิดเป็นโครเมียม นะครับซอกประตู น็อตไม่มีขยับ รถไม่เคยแกะ นะครับคันนี้เป็นรถบุคคลนะซื้อเงินสดไม่มีแวต 465,000 บาทราคาต่อรองพูดคุยได้ นะครับพวงมาลัยเป็น Full Multi Function นะครับแล้วก็ระบบ ต่างๆนะของตัวนี้ค่อนข้างเยอะ นะมีที่เก็บของมี power outlet นะแล้วก็ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับก็จะเป็น PRND D3 แล้วก็เกียร์ Low เกียร์ L นะครับตรงนี้เป็นที่เปิด ม่านหลังไฟฟ้านะครับกุญแจเป็น Smart Keyless แบบนี้ นะเป็น Smart Keyless แบบนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำอีก นะสะดวกสบายนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถหรูๆแบบนี้รับไว้ใช้งานนะจอเขาจะมี2ที่นะมีตรงนี้1ที่ก็มีข้างบน1ที่ นะครับปุ่ม Push Start มีให้นะครับ นะถือว่าโอเคนะกระจกนะส่องสว่างด้านหลังก็ ปรับแสงออโต้นะครับเวลามันโดนแสงกระทบ จากไฟของรถคันที่อยู่ด้านหลังเนี่ย มันจะ drop แสงลงนะแล้วพอ เปิดประตูปุ๊บเบาะเขาเลื่อนให้เพราะว่าตัวนี้มันมีMemory Seat ให้ นะครับแล้วเราก็เซตเอาว่าเราจะให้เบาะอยู่ลักษณะไหนนะครับเราจะขับเองหรือว่าภรรยาขับหรือว่าลูกหลานขับก็ปรับได้เลย กระจกเป็นไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับนะ central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วโหมดประหยัดน้ำมันมีมาให้แล้วนะครับเป็น Econ Mode Traction Control มีให้นะครับคันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้เช่นกัน นะพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับมีล็อกความเร็วตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับฝั่งนี้เป็นรับสายวางสายนะครับฝั่งนี้ก็เป็นปรับ control หน้าจอตัวนู้นนะครับ นะถือว่า โอเคนะน่าใช้งานในราคา 465 นะครับ กับรถบ้านสวยๆ แบบนี้ นะครับนะดูนะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะสำหรับใครที่อยากได้รถบ้านนะครับ ราคาดีๆ สีสวยๆ สีขาว ผมบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วนะสำหรับคันนี้ นะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็น 2.0 EL นะครับ เป็นรถไซส์ใหญ่พอสมควรนะเครื่องยนต์เป็นระบบ iVTEC นะฝากระโปรงเป็นค้ำโช้คนะครับ เครื่องยนต์เป็น iVTEC เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ตัวโฉมนี้จะมี 2.0 2.4 นะครับ ถ้า 2.4 ก็น้ำมันก็กระจุยเหมือนกัน นะ 2.0 iVTEC นะครับ ต้องบอกว่าไปได้ทุกที่ห้องเครื่องแห้งๆ แบบนี้ นะครับ นะรถสวยๆ เดิมๆ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย 062-640-7776 นะครับ ฝากระโปรงนะเป็นไงเดิมๆ แบบนี้ นะครับหัวโช้คนะเดิมสนิทนะครับ ซีลทางมะพร้าวเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะฮอนด้าสังเกตง่ายนะ พวกตรงเนี้ยรอยต่อพวกเนี้ยมันชัด ซึ่งมันบางเหล็กมันเป็นเหมือนเหล็กกล่องอ่ะ มันจะเป็นตัว L นะ มันจะเป็นตัว L เห็นไหมนะมันจะเป็นตัว L นะครับ ถ้าสีตรงนี้เหมือนสีข้างบนเนี่ย อันเนี้ยเปลี่ยน แต่อันเนี้ยสีเดิม สีเดิมโรงงานเขาจะพ่นแต่ด้านนอก ด้านในเขาจะไม่พ่นนะครับนะเม็ดอาร์คเดิม นะเม็ดอาร์คเดิมนะรอยต่อเห็นชัดเจน นะครับคานหน้านะดูเม็ดอาร์คนะ ดูแค่จุดที่ผมชี้นะ จะเห็นได้เลยว่ารถสมบูรณ์ นะครับคานหน้าตัวบนนะครับเม็ดอาร์คเม็ดอาร์ค นะครับ ดูนะครับสวยๆ นะครับ รอยต่อชัดเจนด้านล่างนะครับ เห็นไหม เนี่ย เดิมกริปนะเดิมกริป นะครับ หัวโช้คเดิมทุกอย่างซีลทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ฝากระโปรงนะสวยๆ แต่ว่ามีเก็บงานด้านบน เพราะว่าเอารถเข้ามาฝากระโปรงสีมันด้านนะครับ ก็เลยต้องจัดการเก็บงานให้นิดนึงเลเบลสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับเจ้าตัว Honda 2.0 EL ปี 13.14 สีขาวเลขไมล์130,000นะครับ ราคาเสนอขาย 465,000 บาทครับ